ทุกคนเห็นไส้กรอกตัวนี้ไหมครับ และรู้ไหมว่ามันเรียกว่าอะไร อันนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนสับสนมากเลย เพราะจริงๆแล้วมันมี 2 ชื่อ มาทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับไส้กรอกตัวนี้ใช่ไหมครับ ที่นิยมไปทำเมนูพวกฮอทดอกอะไรพวกนี้ ซึ่งคนไทยหลายคนก็น่าจะคุ้นเคยในชื่อไส้กรอกเวียนนาที่เป็นไส้กรอกรมควันหนังกรอบ แต่จริงๆแล้วนะครับอีกชื่อหนึ่งของไส้กรอกตัวนี้ก็คือ Frankfurter ซึ่งเรื่องมีอยู่ว่านะครับในศตวรรษที่ 13 เคยมีนักผลิตไส้กรอกคนหนึ่งจากเมืองแฟรงก์เฟิร์ตย้ายไปอยู่ที่เมือง vienna ประเทศออสเตรีย และตอนที่อยู่เมือง vienna นะครับเขาก็ได้คิดค้นไส้กรอกตัวนี้ขึ้นมา คน vienna ก็เลยเรียกไส้กรอกตัวนี้ว่า Frankfurter ซึ่งเป็นไส้กรอกที่มาจากคนที่มาจากเมืองแฟรงก์เฟิร์ต แต่ภายหลังนะครับไส้กรอกตัวนี้ก็ดังมาก ดังสุดๆไปทั่วยุโรปกลับไปถึงเมืองแฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งคนที่นั่นนะครับก็รู้จักไส้กรอกตัวนี้ว่าเป็นไส้กรอกมาจากเมือง vienna ที่อื่นก็เลยเรียกไส้กรอกตัวนี้ว่า vienna หรือภาษาเยอรมันก็คือ Wiener ทำให้สุดท้ายแล้วไส้กรอกนี้ก็เลยมี 2 ชื่อขึ้นมา ขึ้นอยู่กับว่าคุณมาจากที่ไหน ซึ่งจริงๆแล้วสูตรก็อาจจะต่างกันนิดนึงนะครับ เพราะมีการ adapt ด้วย แต่รสชาติก็คล้ายกันมาก จนแทบจะเป็นตัวเดียวกันแล้วก็ว่าได้ และไส้กรอกตัวนี้นะครับแน่นอนว่าผมเองก็มีเหมือนกัน และตามเดิมก็ขอขายตรงๆเลยนะครับว่าไส้กรอกตัวเนี้ยมาจากโรงงานของผมเอง และมีไส้กรอกเวียนนาและ Frankfurter ตัวนี้ด้วย ใครอยากไปดูสินค้านะครับก็กดตะกร้าไปก่อนได้เลยนะครับ